ขณะนี้ก็เป็นขบวน
427
427 นะ ไปนะครับ กำลังแบกบันไดไป
โอ้อันนี้ตากล้อง
แต่ก็
มีตากล้องต่างหากด้วย
นี่ก็ โอ้ฝนกำลังปล่อยๆนะ ไป ก็ไม่แรงมาก ก็ไม่กำลังดีครับกำลังดีเย็นๆดี
มีคนรางรถเขียว
ตอนนี้135เหมือน อยู่โคราชนะไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะ ทางกุดจิก ทางขาดนะ135 36ก็ไปไม่ได้ไปกรุงเทพไม่ได้135ก็มาอุบลไม่ได้ อ๋อ นี่ก็427ก็ออกมาครับเพราะเริ่มต้นที่โคราช
ขึ้นไปเปิดประตูให้
ครับ
รอ
เดี๋ยวผมยกช่วย ครับ ไป
เดี๋ยวไปขึ้นไปติดต่อรอ
ครับ เอาละครับวิ่งมาแล้ว
เอาเวลามา โปรดทราบครับที่สถานีท่าช้างผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีท่าช้างโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ถึงขณะนี้เป็นขบวนรถ